โลครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กะ พาลูกชายใหม่ขึ้นมา ถึงสวนหม่องเก่าหม่องเดิม ครับถึงดอยสะออนครับ ภูเขาทะลุทั้งหลังครับ ครับลูกชาย ที่เพิ่งซื้อมาได้ ก็ ซื้อมาหมู่บ้านครับไปรับมาหมู่บ้าน ขี่ไปได้ รวมระยะทาง16 กิโลเมตรครับ ก็ขึ้นมาก็ดีครับบ่มีปัญหาหยังขึ้นมาง่ายสะดวกสบายด้วยเฮาทักษะเฮามีจากคันน้อยแล้ว มันก็ขี่ง่ายเห็นการขี่มันสนุกสนาน นี่ก็อัปเกรดท่อไหมครับ ท่อโยชิมุระ ของแต่งชิ้นแรกครับ พอรถมาฮอดปุ๊บ ขี่ได้6 กิโลไปจอดบ้าน พัสดุก็ถูกส่งมาผมสั่งไว้ ส่งมาก็ไปเอามาใส่หมู่บ้านเฮียลุงคมครับ ก็ ที่เหลือก็ เป็นแฮนด์ครับแฮนด์โปรเทเปอร์ แฮนด์อ้วนเตี้ยต่ำ แล้วก็ชุดนี้ผมบ่ทันแต่งครับผมยังเสียดายอยู่ของเก่ามันก็ยังใส่ได้ดี คาดนิ่มผมก็สิใส่กาดแฮนด์เซตาครับ แล้วก็มาบังสเตอร์ แล้วก็ครอบเครื่อง แล้วก็กาดแข้งครับ กันทั้งไตทองเครื่องครับ โซ่สเตอร์ก็ยังเสียดายอยู่ครับใส่ชุดนี้ให้มันหมดไปก่อน ก็จังสิเปลี่ยนใหม่ โซ่ก็ให้มาดีอยู่ครับโซ่นี่มีลูกยาง O-ring ครับอยู่ในนี่ ลูกยาง O-ring สเตอร์นี่เป็นสเตอร์ รู้สึกว่าบ่แน่ใจ โอ้สเตอร์40 ฟันครับข้างหลัง ข้างหน้ามันติดบังอยู่ครับบ่ได้มึงครับ พองามเด้งานดีผมว่าโอเคเลยผ่าน เปลี่ยนที่เดียวคิดว่าจบครับ ยังนุ่ม ครับ มันก็มีท่อลดเสียงครับบ่ทันได้ถอดครับ อันนี้ก็ว่าจะพาเมียออกไปกวนทุเรียนก็จะออกกลับไปเขาหน่อยครับ มีพัดลมหม้อน้ำด้วย ดีครับโอเคถือว่าคุ้มครับ ถึงโช้คหลังฝั่งเขาบ่ทันได้ออกที่บอกหยังที่แรกก็ว่าสิส่งไปเช็คเซ็ต ก็เลยว่าเดี๋ยว ใส่ไปเรื่อยๆจักหน่อยก่อน ไปจังสิเอาไปแต่งไปเซ็ตครับ วัสดุอุปกรณ์ดีครับครบ ถ้าเดี๋ยวก็ของแต่ง เดี๋ยวก็แต่งชิ้นใดผมก็สิอัปโหลดให้มึงไปเรื่อยๆ เนาะ ผู้ใดที่หลงเข้ามามึงคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ให้ได้ทำคลิป เพื่อเป็นแนวทาง เป็นประโยชน์ให้พี่ๆ น้องๆ เฮา คนที่มักสายนี้ครับ พอได้เป็นแนวทาง เป็นความรู้เล็กๆ น้อยๆ อย่าลืมครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ครับ ฝากนะครับ ไผที่หลงเข้ามาคลิปนี้ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายพี่น้องแข็งแรงสุผู้สุคน ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าสมี เงินทองไหลมาเต็ม ไหลมาเทมา เต็มบ้านเต็มเป๋าครับ มีแฮงดังๆ ปังๆ สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ